อุ้ย อุ้ย มีตัวค่ะ กระบอกแรกมีตัวนะคะ อุ้ย ตัวใช้ได้เลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้พามากู้บังลันนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ หมันๆ กระบอกแรกของเรา ไป ไปดูกระบอกที่สอง ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ติดอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่ากระบอกนี้ มาลุ้นกันนะคะ มีไหมเอ่ย มาลุ้นกันนะคะ กระบอกนี้ทั้งสองกระบอกนี้นะคะ คือ ดักให้ดูไปแล้วนะคะ สองกระบอก คือกระบอกนี้นะคะ ทั้งสองอันนี้นะคะ อุ๊ย มีค่ะ ลักษณะเหมือนว่า จะตาย <laughs> ไปค่ะ ตรงนี้เราหมาแล้วนะคะ สองกระบอกเลย ทั้งดักให้ดูแล้วก็ ทั้งกู้ให้ดูเลยนะคะ โอ้โห แจ๋วเลย สองกระบอกของเรา อุ๊ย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 ไป ไปดูกระบอกต่อไปเลยค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ กระบอกที่สามของเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีไหมเอ่ย อุ๊ยติด อ่า อุ๊ยอุ๊ยมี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 เห็นไหมคะเมื่อกี้ มีค่ะ เนี่ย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  นี่ค่ะ นี่ โอ้โห มีตัวค่ะ กระบอกที่สามของเรามีตัวนะคะ ไปค่ะ เราไปลุ้นต่อกันเลย มาลุ้นกระบอกนี้กันเลยค่ะ อึ๊บ ติด อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ อือหือ เยี่ยมค่ะ มาดูกระบอกนี้กันนะคะ มีไหมเอ่ย อุ้ย มีค่ะ <laughs> นี่ ไป ไปต่อกัน จะมีจะมาเนี่ยเอ่ย กระบอกสุดท้ายน่าจะไม่มีนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นต่อที่บ้านเลยว่าจะได้สักเท่าไหร่ไปค่ะ นี่ค่ะของพี่พรานกลับมาแล้วนะคะ
ครับผมก็ วันนี้ได้มาห้ากระบอกเองนะครับ แต่ไม่รู้อะไรตัวเท่าไรในนี่
อันนี้ของเมียพรานนะคะนี่
โอ้ก็ได้มาเท่าไหร่หกกระบอกเลยอะ สุดยอด
มาค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ มาลุ้นกันดีกว่าวันนี้หอยหอยก่อน <laughs> มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ โอ้โห มองแทบไม่เห็น
โอ้
<laughs>
เกิดเมื่อวานป่ะเนี่ยตัวนี้
ดียังไงก็ต้องดู
สรุปเสร็จเดี๋ยวค่อยไปปล่อย
<laughs>
<laughs> มันจะเกินไปไหมเหลือขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs>
เหลือขนาดนี้ละ อุ๊ย นี่
อืมไซนี่ โอ้แจ๋วอยู่
หันไปอีกทีจะหมดแล้วเหรอ โอ้โห
อื
อื
ม อือหือ
ม ลุ้นนะตะเกีย
<laughs>
ลุ้นว่าจะตายหรือเปล่า มาดูกระบอกนี้กันนะคะ อุ๊ย นานว่าแล้ว
ตรงดิกเลย
อันนี้
อันนี้แหละ โอ้โหหอย โอ้โห
นี่ค่ะ เข้ามาห้ากระบอกนะคะ นี่ สุดยอดเลยนะคะ เอาตัวตายให้ดู ว่าใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ไหนตายนั่น
<laughs> นี่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ